เรื่องนี้มีมาในพระไตรปิฎก จะขอเล่าเรื่องสู่กันฟัง จะได้เบื่อน้อย พูดกันแต่ธรรมะนี่มันเบื่อนาน <coughs> ยิ่งฟังยิ่งเบื่อยิ่งฟังยิ่งเบื่อธรรมะมันไม่ค่อยซึ้งใจ ฟังไม่เพลิน สำหรับท่านที่นึกถึงพระพุทธเจ้านิดเดียว ยอมรับนับถือชั่วขณะจิตเดียวคือไม่นานนัก ถ้าใช้เวลาก็ไม่ถึงชั่วโมง ตาย ได้เป็นเทวดา ท่านผู้นี้มีในมาในพระธรรมบท ท่านให้ชื่อว่ามัตตกุณลีเทพบุตร <coughs> ท่านผู้นี้เป็นลูกของพราหมณ์ พราหมณ์ที่ไม่เคารพในพระพุทธเจ้า และก็เป็นพราหมณ์ขั้นพิเศษเสียด้วย ที่เรียกว่าขั้นพิเศษก็เพราะว่าแกไม่เคยให้อะไรใครเลยในชีวิต ชื่อว่าทินกะปุปกะพราหมณ์พ่อของเขานะ อาทินกะนี่แปลไม่เคยให้ ปุปกะในการก่อน ในชีวิตในการก่อนก่อนที่จะพบพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาไม่เคยให้อะไรใครเลย จะพูดว่าก่อนพบพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ แต่ต้องว่าก่อนที่ไม่ก่อนที่พบลูกชายที่เป็นเทวดา แต่ความจริงการพบพระพุทธเจ้าเนี่ยก็พบกันมานาน ไม่เคยแม้แต่ยกมือไหว้ ไม่เคยมีความเคารพนิดสักนิดหน่อย ตัวเองก็มีความรู้สึกว่าการเป็นเศรษฐีของตัว พระพุทธเจ้าไม่ได้หาทรัพย์สมบัติมาให้ พระอรหันต์ไม่ได้หาทรัพย์สมบัติมาให้ คนอื่นไม่ได้ให้ทรัพย์สมบัติพ่อแม่ปู่ย่าตายายหาไว้ให้ ในเมื่อคนอื่นไม่เกี่ยวข้องกับฐานะ ก็เลยไม่ยื่นโยนฐานะสงเคราะห์ใครต่อใครทั้งหมด ก็มีกินมีใช้แต่เฉพาะในครอบครัวเท่านั้น พราหมณ์คนนี้จึงมีฉายาอาทินกะปุปกะพราหมณ์ แปลว่าพราหมณ์ผู้ไม่เคยให้อะไรใครมาในการก่อนเลย มาให้ตอนหลังที่พบลูกชายตายที่เป็นเทวดาเนี่ยก็ให้กัน นี่ท่านที่เคยได้ฟังใครเขาพูดมา ว่าตายแล้วไม่มีการเกิด พระพุทธเจ้าเรื่องนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัส พระพุทธเจ้าทรงยืนยัน และอาตมาเองก็ยืนยันด้วยว่าตายแล้วมีการเกิดแน่ ถ้าทำดีแม้แต่น้อยแต่ก่อนจะตายนึกถึงความดีเกิดเป็นเทวดาได้ก็ขอยืนยันด้วยเหมือนกัน ถามว่าเอาอะไรเป็นเครื่องพิสูจน์ ก็ต้องตอบว่าลูกศิษย์ลูกหาเป็นแสนเขาสามารถทำกันได้แล้วระลึกชาติก็ได้ อาตีตังสยานเหตุการณ์ในอดีตสามารถทำได้ อนาคตังสยานเหตุการณ์ข้างหน้าในอนาคตสามารถทำได้ ปุเพนิวาสานุติญาณระลึกชาติได้เขาทำกันได้ ญาณนอกจากนี้เขาก็ทำกันได้หมด ทำกันได้เป็นแสนแสนคนสาสากล้ายืนยันคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประเดี๋ยวมันจะเลอะไป ขอพูดต่อไปว่าพราหมณ์ผู้นี้ก็มีลูกชายอยู่หนึ่งคน ลูกชายคนนี้ตามบาลีก็ไม่ปรากฏชื่อชัด ไม่ได้บอกชื่อไว้ว่าชื่ออะไร ตัวแกเองจริงๆก็บาลีก็ไม่บอกชื่อ บอกแต่เพียงนิสัยว่าไม่ชอบให้อะไรใครเท่านั้น ต่อมาลูกชายป่วย เป็นหนุ่มแล้ว ลูกชายป่วยเวลานั้นพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปเมืองนั้น เดินผ่านมาผ่านไปตอนเช้าบิณฑบาต พระเดินผ่านมาผ่านไปจะไปไหนก็เชิญไปฉันไม่นับถือนายซะก็แล้วกัน วงความพอลูกชายป่วย ให้ความรู้สึกของแก ว่าไอ้ลูกป่วยนี่ถ้าไปหาหมอมันก็เสียสตังค์ ถ้าจะไปซื้อยามันก็เสียเงิน เรื่องเงินกับสตังค์มันก็เหมือนกัน ถ้าเป็นเวลานี้นะ ถ้าไปโรงพยาบาลดีๆเนี่ยที่มีชื่อมีเสียง เข้าไปเพียงวันแรกเป็นหมื่นลูกชายคงจะตายช็อกในวันแรก แกไม่ยอมเสียเงินเสียทองแน่ ถึงเวลานั้นมีแพทย์แผนโบราณเยอะ เสียเงินไม่มากแกก็ยังไม่ยอมเสีย เมื่อลูกชายป่วยหนักเข้าแกก็ไปถามหมอ ว่าอาการของลูกแบบนี้เป็นโรคผอมเหลือง กินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับอาการอึดอัดอยู่เสมอ ฟัดหน้าเวียงหลังเป็นปกติ อยากจะทราบว่าอาการอย่างนี้จะจะใช้ยาอะไรหนอรักษาจึงจะหาย นี่ความขี้เหนียวของแก รักทรัพย์สินมากกว่ารักโลก ตามธรรมดาหมอเขาต้องปิดบังความรู้ของเขาเป็นของธรรมดาเพราะเขามีอาชีพหมอ ถ้าเราไปเป็นหมอแข่งกับเขาหมอก็หากินไม่ได้ เขาบอกตำรายากลางบ้านให้คำว่ายากลางบ้านให้ไม่ใช่ยาในหลักสูตร ที่คนนิยมใช้กันเองตามชาวบ้าน เป็นว่าเวลานั้นหมอก็บอกยากลางบ้าน เป็นยาสมุนไพร แกก็มาเก็บยาเอง ให้ลูกกิน และยานี่ก็ถูกลูกจริงๆ คือยานี่ถูกลูกลูกกินแล้วก็ถูกยา แต่ไม่ตรงกับโรค ไม่สามารถรักษาโรคได้แต่คนกินถูกยาคือกินเข้าไปปากมันก็ชนยา แล้วยาถูกลูกแต่ยาไม่ถูกโรค ถ้ายาไม่สามารถกำจัดโรคได้ ก็ป่วยหนักลงไปทุกที ตาพราหมณ์ก็มานั่งคิดว่าเวลานี้ลูกของเราป่วยอยู่ในห้อง ห้องมีเครื่องประดับประดามากมีเครื่องมีราคาแพงมาก ถ้าอาการไข้มันหนักมากขึ้นมาเมื่อไหร่หนักไปกว่านี้ ญาติทั้งหลายหลายลูกเข้าก็จะมีความห่วงใย เดี๋ยวคนนั้นก็จะมาเยี่ยมเดี๋ยวคนนี้ก็จะมาเยี่ยม ไอ้การจะห้ามญาติเยี่ยมนี่ก็เป็นการไม่ดี เมื่อเข้ามาเยี่ยมในห้องเห็นของมีค่ามากๆก็จะขอน่นขอนี่เราก็จะเสียของเปล่า อย่ากันนั่นเลยชวนเมีย ช่วยกันอุ้มลูกชายลูกชายเดินไม่ไหวแล้ว ป่วยหนักมาก เอามานอนไว้ที่ระเบียงเรือนซึ่งไม่มีเครื่องประดับ แล้วก็เอายาประเภทนั้นให้กินลูกก็หนักลงมาทุกที ในที่สุดชีวิตใกล้จะหมด เรียกว่าใกล้จะเลิกลมเลิกหายใจ จะตายกันแล้ว ลูกชายเมื่อถูกทุกข์ทรมานมากจากโรคก็มานึกในใจ ว่าพ่อก็ดีแม่ก็ดี ทรัพย์มากมายที่อยู่ในฐานะมหาเศรษฐีก็ดี ของเรานี้ไม่เกิดประโยชน์กับเราเลย พ่อกับแม่ไม่มีความรักเราจริง เราป่วยพ่อจะหา หมอมารักษาพ่อก็กลัวเสียเงิน จะซื้อยาที่ก็ปรุงดีแล้วพ่อก็กลัวเสียเงิน เอายาที่ไปเก็บเองจากป่ามาให้เรากินก็ไม่ถูกกับโรค อาการร่อแร่ทุกขเวทนาหนักอย่างนี้ ก็รวมความว่าพ่อก็ไม่ใช่ที่พึ่ง แม่ก็ไม่ใช่ที่พึ่ง ทรัพย์สินทั้งหลายก็ไม่ใช่ที่พึ่ง เราไม่มีที่พึ่ง ไม่รู้จะหันหน้าไปหาใคร คิดมาคิดไปก็ฟังข่าวตามข่าวเล่าลือ เขาลือว่าพระสมณะโคดมบรมครู ที่สอนคนทั่วๆไปท่านมีฤทธิ์ และท่านก็ใจดีมีความเมตตาไม่เลือกบุคคล จึงตั้งใจของตนว่าขอพระสมณะโคดมบรมครู มาโปรดข้าพระเจ้าด้วยเถิด ขอให้ช่วยหายโรคเป็นปกติความจริงเขาไม่เลื่อมใสพระเจ้าในเรื่องอื่นเลย ในการก่อนนั้นแม้แต่ยกมือไหว้ก็ไม่มีสอนพ่อสอนมาให้เขาไหว้ เธอก็นั่งนึกนอนนึกมันนอนนั่งไม่ได้ขอโทษนั่งไม่ได้แล้วได้แต่นอน นอนให้ใจแรงก็ไม่ได้เพราะไม่มีแรงจะให้ใจให้ใจเบาๆ ขยับกายก็เกือบจะไม่ไหว ได้แต่กรอกหน้าไปกรอกหน้ามาพลิกซ้ายพลิกขวาก็แสนลำบาก นึกถึงองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคคือพระพุทธเจ้า ว่าขอมาโปรดให้หายโรคสักทีเถอะมันเจ็บเหลือเกินมันปวดเหลือเกินเวลานี้แรงก็ไม่มีแล้ว ปรากฏว่าตอนเช้ามืดองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ทรงใช้อำนาจพระพุทธญาณเห็นทุกขเวทนาของ ลูกชายของมหาเศรษฐีคืออธินกะปุปกพราม ตอนนี้ก็ยังไม่รู้จักชื่อเขาเหมือนกันว่าเขาชื่ออะไรบาลีไม่ได้บอกว่าเธอมีทุกข์ทรมานมากต้องการให้ตถาคตไปช่วย ในตอนเช้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากับพระอานนท์ เสด็จเดินไปบิณฑบาตผ่านบ้านนั้นพอดี องค์สมเด็จพระจินสีที่เปล่งฉัพพรรณรังสีพุ่งไป ให้เห็นคนเดียวคือเฉพาะลูกชายท่านเศรษฐีก็อธินกะบุปกพราหมณ์ เวลานั้นก็หันหน้าเข้าฝา แสงสว่างพุ่งเข้าตาเขา ด้วยกำลังฤทธิ์ของพระพุทธเจ้า เขาก็แปลกใจว่าแสงอะไรเข้าตาเรา พลิกกายกลับมาเห็นพระพุทธเจ้าพระอานนท์กำลังเดินบิณฑบาต มือยกไหวไม่ไหวแล้ว แต่ใจใจยอมยอมยอมรับนับถือองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วตั้งใจว่าขอพระองค์ ได้โปรดช่วยข้าพเจ้าหายจากโรคเถิดพระเจ้าค่ะ แต่พระเจ้าก็ไม่ได้ทรงเหลียวไปท่านก็เดินท่านเรื่อยๆไป พระอานนท์ก็เดินตามเขาก็นึกถึงพระพุทธเจ้าไป ก็เป็นการพอดีใกล้เวลานั้น นึกถึงพระพุทธเจ้าเห็นพระเจ้าไม่นาน เขาก็ต้องสิ้นลมปราณคือตายจากความเป็นคน การตายที่มันดาแห่งพุทธบริษัทมันตายเฉพาะร่างกายเท่านั้น จิตใจหรือว่าที่นักปฏิบัติเขาเรียกอธิสมานกาย คือกายที่ไม่สามารถเห็นได้ตาเนื้อ มันก็ออกจากร่างเนื้อนี้ไป ให้ร่างเนื้อนี้ก็หมดลมหายใจ หมดลมปราณทั้งหมดธาตุไฟดับ ธาตุลมหมด หรือธาตุน้ำกับธาตุดินอยู่ด้วยกันสองนาย นานๆเข้าธาตุดินก็ทนธาตุน้ำไม่ไหวน้ำละลายดินเน่าขึ้นมาเหม็นคลุ้ง แต่เนื้อแท้จริงๆอธิสมานกายคือกายของเขาจริงๆไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีนามว่ามัตตกุณลีเทพบุตร คำว่ามัตตกุณลีเทพบุตรนี่ท่านแปลว่าเป็นเทพบุตรที่มีต่างหูเกลี้ยง คือต่างหูไม่มีเครื่องประดับด้วยเพชร ตามธรรมดาเทวดาเนี่ยเขามีเครื่องประดับเป็นเพชรแพรวๆเป็นยับ คนนี้ทำบุญนิดเดียวขอโทษคำว่าทำบุญก็ถูก จะเรียกว่าทำทำด้วยใจต้องนึกถึงบุญนิดเดียวคือนึกถึงพระพุทธเจ้า ตายแล้วเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก หลังจากนั้นเขาก็มานั่งพิจารณา ว่าวิมานของเราเป็นวิมานทองคำทองคำทั้งหลัง ร่างกายเรามีเครื่องทิพย์ประดับร่างกายก็เป็นทิพย์ เขาก็ถอยหลังคิดว่าก่อนที่มาเกิดเป็นเทวดาเนี่ยเราอยู่ที่ไหน ความเป็นทิพย์ของกายความเป็นทิพย์ของใจบรรดาท่านพุทธบริษัท เขาก็รู้ตัวทันทีว่าเราเป็นลูกชายของพราหมณ์มีนามอธินกะปปกะพราหมณ์ เป็นพราหมณ์ที่เป็นพาลคือคำว่าพาลแปลว่าโง่ ไม่รู้จักทำความดีแม้แต่การให้ทาน พระพุทธเจ้ากับบรรดาภาษาวกหลายท่านมากท่านเดินผ่านบ้านเสมอๆแม้แต่ยกมือไหว้ก็ไม่มี แต่สำหรับเรานี้มาเป็นเทวดาได้เพราะอาศัยความดีที่นึกถึงพระพุทธเจ้าไปใช้เวลานิดเดียว ยอมถวายความเคารพท่านมาเกิดเป็นเทวดา ตายและเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก หลังจากนั้นเขาก็มานั่งพิจารณา ว่าวิมานของเราเป็นวิมานทองคำทองคำทั้งหลัง ร่างกายเรามีเครื่องทิพย์ประดับร่างกายก็เป็นทิพย์ เขาก็ถอยหลังคิดว่าก่อนที่มาเกิดเป็นเทวดาเนี่ยเราอยู่ที่ไหน ความเป็นทิพย์ของกายความเป็นทิพย์ของใจบรรดาท่านพุทธบริษัท เขาก็รู้ตัวทันทีว่าเราเป็นลูกชายของพราหมณ์มีนามอธินกะปปกะพราหมณ์ เป็นพราหมณ์ที่เป็นพาลคือคำว่าพาลแปลว่าโง่ ไม่รู้จักทำความดีแม้แต่การให้ทาน พระพุทธเจ้ากับบรรดาภาษาวกหลายท่านมากท่านเดินผ่านบ้านเสมอๆแม้แต่ยกมือไหว้ก็ไม่มี แต่สำหรับเรานี้มาเป็นเทวดาได้เพราะอาศัยความดีที่นึกถึงพระพุทธเจ้าไปใช้เวลานิดเดียว ยอมถวายความเคารพท่านมาเกิดเป็นเทวดา อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีวิมานก็วิมานทองคำจะเปรียบเทียบกับวิมานบ้านเก่าๆสู้กันไม่ได้เลยบ้านสู้ไม่ได้ ร่างกายก็เป็นร่างกายเป็นทิพย์ ดูร่างกายเก่าร่างกายเก่าเวลานี้พ่อกำลังนำไปฝังไว้ในป่าช้า เมื่อฝังแล้วพ่อก็ยืนร้องไห้อยู่ใกล้หลุม บนบานศาลกล่าวขอให้ลูกชายลงมาเกิด เมื่อเกิดเป็นลูกใหม่ เธอคิดในใจว่าพ่อของเราจอมโง่แสนโง่จอมพาลแสนพาล เราจะต้องไปดัดสันดานพ่อให้รู้จักสร้างความดี วันรุ่งขึ้นพระพราหมณ์ซึ่งเป็นพ่อของเธอนี้ ไปยืนร้องไห้ใกล้หลุมฝังศพ แล้วก็บนบนบานแสงกล่าวไหว้หน้าไหว้หลังตามแบบฉบับของพราหมณ์ ขอพระพรหมผู้เป็นเจ้าช่วยลูกชายมาเกิดเป็นลูกชายใหม่ เธอก็แปลงกายของเธอคล้ายคนเดิมแต่สวยกว่า ไปยืนในป่าช้าใกล้ๆกับพ่อเก่าของเธอเธอก็ยืนร้องไห้บัง พราหมณ์เห็นชายคนนี้เข้าเข้าใจว่าเป็นลูกชายเพราะคล้ายคลึงกันมาก แต่ไม่ถือว่าไม่เป็นลูกชายก็เหมือนลูกชาย จึงเดินเข้าไปใกล้แล้วก็แปลกใจว่าทำไมหนอ เราร้องไห้ถึงลูกชายของเราที่ตายไปแล้วต้องการให้กลับมาเกิด ชายหนุ่มคนนี้ยังหนุ่มอยู่ยังไม่น่าจะมีเมียเหมือนเรา ไม่น่าจะมีลูก เธอมายืนร้องไห้เพราะอะไร จึงเดินเข้าไปใกล้ถามว่าโคปุริสะดูก่อนท่านผู้เจริญ หรือบุรุษผู้เจริญเธอร้องไห้เพราะอะไร มันแต่กุณลีเทพบุตรก็ถามพ่อว่าลุงร้องไห้เพราะอะไร เธอก็เล่าให้ฟังมันร้องไห้ลูกชายตายลูกชายหน้าตาหน้าหน้าตาคล้ายเธอ รูปร่างทรวดทรงเหมือนกันแต่เธอสวยกว่า ตายไปแล้วอยากจะกลับมาเกิดใหม่ เมื่อบอกแล้วก็ถามว่าเธอร้องไห้เพราะอะไร นายหนุ่มก็บอกว่าผมมีรถทองคำอยู่คันหนึ่งมันสวยมากก็รับ แต่ไม่มีล้อที่ร้องไห้อยากได้ล้อ พราหมณ์ก็คิดว่าชายคนนี้เหมือนลูกชายของเราเราต้องการเอาไว้เป็นลูกเป็นที่ระลึก อย่างน้อยที่สุดก็แทนมีความรู้สึกรักแทนลูกได้ ก็ถามว่าเธอต้องการล้อเงินหรือล้อทอง หรือล้อแก้วมณีฉันจะหาให้ แต่ว่าต้องเป็นลูกฉันนะ เมื่อกุณลีเทพบุตรก็คิดว่าพ่อของเราเมื่อเราป่วย ขี้เหนียวไม่ได้ค่ายาก็ไม่ยอมซื้อ ค่าหมอไม่ยอมจ้าง เวลานี้จะให้เงินให้ทองให้แก้วมณีเป็นล้อรถราคาแพงกว่าต้องมาก ที่ก่อนไม่คิดจึงคิดจะดัดสันดาน เพราะว่าผมไม่ไม่ต้องการประเภทนั้นครับเพราะรถรถของผมสวยมาก ต้องการดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์มาเป็นล้อรถอย่างละข้าง ตาพรามโมโห บอกว่าไอ้บ้ามันจะมีมันได้ยังไง ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ใครต้องการมันไม่ได้หรอกมันอยู่สูงเกินไป เมื่อแต่กุณลีก็ถามว่าแล้วท่านต้องการลูกชายของท่านเวลานี้จะทราบไหมลูกการเจ้าชายอยู่ที่ไหน พราหมณ์บอกว่าไม่รู้ เธอก็เปรียบเทียบว่าการที่ผมต้องการสิ่งที่ผมเห็น กับที่ลุงต้องการสิ่งที่ลุงไม่เห็นอย่างไหนจะบ้ามากกว่ากันพราหมณ์ยอมแพ้ ก็ลงความในที่สุดมัตตกุณลีเพื่อนก็บอกให้พราหมณ์ทราบ ว่าเธอเนี่ยก็คือมัตตกุณลีลูกชาย เวลานี้ไปเกิดเป็นเทวดาเพราะอาศัยมีความเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็แนะนำให้พ่อไปพบพระพุทธเจ้า เวลามันเหลือน้อยเหลือสองนาที ต้องรีบรัด แล้วก็กลับไปวิมานของตน ลามออกจากที่นั่นแล้วก็ไปบ้านบอกให้เมียจัดอาหารเป็นพิเศษวันนี้จะรัตนาองค์สมเด็จพระบรมโตกเชษฐ์ก็ภาษาวกมาฉันที่บ้าน แล้วไปเฝ้าพระพุทธเจ้าถามว่าพระสมณะโคดม อยากจะทราบว่าคนที่ไม่เคยให้ทานไม่เคยถวายทานไม่เคยฟังเทศน์ไม่เคยยกมือไหว้ท่าน นึกถึงท่านอย่างเดียวเกิดเป็นเทวดามีไหม พระพุทธเจ้าบอกเยอะแยะไปไม่ใช่นับหมื่นนับแสนนับเป็นโกด แล้วก็ถามว่าเมื่อเช้านี้ท่านไปพบแล้วใช่ไหม หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงเรียกมัตตกุณลีเทพบุตร ให้มาพร้อมวิมาน เมื่อมัตตกุณลีดลีมาแล้วก็ลงจากวิมานมาไหว้พระพุทธเจ้าพระเจ้าก็ทรงเทศโปรด พอเทศจบเธอก็เป็นพระโสดาบัน